มาไปปลายสุดพี่ได้พี่น้อง <laughs> เสียงเต็มที่นะคะ เพื่อเห็ดจ้ะ บ่เห็นก็อย่าว่ากันเด้อมันอ้อมขอนนะพี่น้อง มันต้อง เหยียบข้างหนึ่ง จับข้างหนึ่ง เปิดกระเอียงกระเทเล่ โอ้ จ้ะ นี่คือยอดขอนนั่นคือข้างล่าง นี่คือข้างบนนะจ๊ะ เก็บเห็ดเสี่ยงภัยอีกแล้วพี่น้อง เห็ดยังกระบอกออกแต่เห็ดขอนนี่ล่ะ เห็ดขอน นี่ซ้ำนี่ละพี่น้องในกระตา เห็ดขอน เก็บเห็ดขอนลงมาจะมาพอเห็ดไข่ยักษ์พี่น้อง <laughs> ถือฝนเป็นบานแห้งมือก้อนนี่ก็มาอยู่ด้วยจ้ะบ่ได้มาแค่หมู่วาน เห็ดไข่ยักษ์ ดอกหน่อยเพิ่น เฉพาะขาเพิ่นก็ใหญ่ ลาดฟาดอีกแล้วค่ะพี่น้องขา ดอกใหญ่ เออ แตกบ่ละพี่น้องถือฝน แตกอะเนี้ย เราก็เอาไปจีปนกัน มันก็ ตำ อืมจี้แล้วก็ตำ มันคือเก่าละจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราก็เอาไปหมุนสมกัน ยามบ่มีอิหยังกะบ่ได้เลือกแล้วจ้ะ เฮ็ดเผิงน้ำอ้อย บ่ได้มาเพิ่นกะ ช้ำใจไปเลย ฝนตกแล้วจ้ะพี่น้องตกมาแล้วก็ เฮ็ดให้เห็ดเน่าเนาะ เห็ดเพิ่นก็เน่า อันนี้ยังได้อยู่จ้ะ ดอก เสร็จละ เก็บเห็ดหนาฝนก็ต้องสู้กับฝนละจ้า มันไม่แข็งสโลสเลได้จ้ะ มันก็อ่อนอ้อเงาะแอะแงะไปกับฝน เห็ดพึ่งน้ำอ้อยจ้ะพี่น้อง ไปแกงสมกัน เห็ดไข่เห็ดค้อนเห็ดพึ่งน้ำอ้อย แกงใส่กันมันอ้วตัว อืมเคยออกเพิ่นก็บ่ออกเลยจ้ะพี่น้องเห็ดเอ้านี่หันหลังมาเห็นตุคูอยู่นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ไง ดอกตุคูอยู่นี่ จ้ะ มีดเราก็อยู่ข้างล่าง มาตัดก่อน ตัดขากันออกไปนี่ละ ไม่เอาไปนำเด้อ เพราะว่าตอนแรกเนาะ คนเพิ่นบกคอยนิยมกินนะจ๊ะ พอเห็นเฮากินแล้วก็ผู้อื่นกิน เคย เลยเก็บไปล่องกันคือ เพิ่นแซ่บเพิ่นเพิ่นก็เก็บเอาจนเบิดบัดนี้เฮามามันก็เลยบ่มีสิเก็บ โอ้ยผักติ๋วเก็บไปมื้อก่อนก็ไปถิ่มว่าสิไปแกง ผักมื้อนี้กลับมาหาไม่ออกเลยผักติ๋ว ไปหาต้นใหม่ซะแล้ว อืม จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง พอได้เก็บพอได้เก็บไปแกงใส่กันพี่น้อง เห็ดพึ่งน้ำอ้อย ตัด ขา โอ้ย คุณยุง ยามบ่ายเลยจ้ะนี่พี่น้อง ยามบ่าย บ่ายออกสีแรงๆเลยจ้ะบ่ายสามโมง คุณฝนตกเนาะว่าสิมาแต่บ่ายโมงพุ่นละจ้ะแต่ว่าฝนตกโอ้ย เมืองไทยก็มีคุณถากคือกันเด้อจ้ะ เพิ่นเป็นให้ห้อยนั่น คือถากเลยค่ะเพิ่นกัด กินนี่จ้ะ ถากกะหิ้วพ่อถาก คนก็มาแย่งทากนะจ๊ะ ฝนบ่ตกเพิ่นสิดอกแข็งอยู่ดอกพี่น้องอันนี้ฝนตก ดอกไม่สวยเลย เก็บเห็ดค้อนแล้วก็มาเก็บเห็ดไข่ โอ้ยเห็ดอันใดก็บ่ออกดอกจ้าพี่น้องไม่ใหญ่จมมาละเด้อ แต่เห็ดไข่นี่ล่ะจ้ะ ไข่อยู่เพิ่นมีเห็ดไข่เนาะ <laughs> ไข่แน่ แต่ว่าก็บ่ออกหลายเด้อจ้ะ พ่อมองละดอกบางมองเพิ่นกระเทาไปเบิดเลยจ้ะ โอ้เห็ดปวกน้ำฝนพี่น้อง ดอก เห็ดปวกน้ำฝน เท่าละละ โอ้ หมดเอ้ยหมดเพราะว่า ยุ่ง พอดอกจูมดอกนึงพี่น้องปวกเห็ดปวกมาเนี่ยปวกน้ำฝนเลยจ้ะแนวนี้ มันบอกออกเป็นหมูเนาะ มันออกมองละดอก มีอีกไหม คาดว่าไม่มี นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง มีอย่างสี่มองละดอกละดอกมันก็พอแกงอยู่ได้จ้ะพี่น้องเก็บโฮมกันไปเรื่อยๆเนาะ เห็ดปวกจ้ะปวกน้ำฝน แล้วก็สิมีเห็ดปวกหนึ่งเพิ่นมักจะออกเนาะเขาพรรษาเห็ดปวกขาว ออกขาวๆเป็นหมู่ เคยเก็บอยู่สองสามปีแล้วจ้ะ มาสองปีให้หลังนี่ก็ไม่มีอีกเลย ไม่เคยพ่อ ดอกนี้สวยๆนะจ๊ะ โอ้มองอื่นพอแต่ดอกเทาๆให้แน่นี่ มีดอกงามอยู่ดอกหนึ่งพอได้โซ่มู <laughs> พอได้โชว์พอได้โชว์เฮ็ดอันใดก็บ่มีพี่น้อง คุณ ป่าเงียบสวืออยู่ ไม่มีเห็ดให้เราเก็บเลย ที่ใดพ่อแกงอยู่บอกมือนี่พี่น้อง